คนเหนื่อยครับ
เหนื่อย
ใช่ครับ
เออ
ก็มาแข็งแรงมากครับ
หมดไหมอะ
ก็หมดอยู่ครับ
หมดยกไหน
ประมาณสี่เนี่ยครับหมดครับ
ยกสี่
ก็เดินเบียดเบียดตลอดเลยครับ
แต่ยังกัดฟันยันยกสุดท้ายนะ
ได้นับด้วยครับสบายหน่อย
อืมถ้าไม่ได้นับคิดว่าเหนื่อยกว่านี้ไหม
โอ้ สุดๆแล้ว
อืมเพราะคู่ชกเรามาเป็นไงครับ
โอ้แข็งแรงมากครับใหญ่ด้วยครับ
แข็งแรงอืม
ใช่ครับ
เป็นไงวันนี้เราผลงาน ต้องไปเสริมลูกไหนให้ดีกว่านี้ครับ
ก็ไปเสริมแรงแล้วครับเสริมหลายอย่างทุกอย่างครับ ใช่ครับ
อืม เจ็บไหมวันนี้
เจ็บเยอะครับ
เจ็บอยู่นะมีอาชีพไหมครับ
ใช่ครับ มีครับ
มีเท่าไหร่ครับ
เหมือนหนึ่งครับ
หมื่นหนึ่ง อยากขอบคุณใครบ้างวันนี้
ก็ขอบคุณนาวุฒิแล้วก็เสียไกลแล้วก็ พิพิจารณาเพชรสี่หมื่นด้วยครับแล้วก็
อืม
โดนเพชรสี่หมื่นด้วยครับ ครับ
บอก เอฟ ซี แฟนคลับเราหน่อยน้องชายแหล่งใต้เลย
ก็ พาไปกับก็ไปทำดีทุกไฟครับ ก็น่าจะแกก็น่าจะพัฒนามากกว่านี้ครับครับ
ยินดีด้วยครับ